สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แมนแมนนะครับชุด สอง ตัวล่างนะฮะอีกหนึ่งชุดที่เดินดีนะฮะแล้วก็เข้าด้วยใน part ที่แล้วนะฮะแต่ว่าสูตรนี้นะฮะเข้าตรงหกสี่เลยนะครับ เข้าหกสี่เลยนะฮะ ก็ตามกันต่อนะฮะตามกันต่อนะครับ ถ้าใครชอบสูตรนี้นะ สูตรนี้ไม่ได้ชนนะฮะไม่ชนนะฮะปกติมันชน อ่าฮะ อ่ะนะฮะสูตรมีอะไรบ้างนะครับยังไงไปดูกันครับ อันนี้สูตรที่หนึ่งนะฮะ สูตรที่สอง อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะชุดสองตัวล่าง หางเดียวนะฮะว่านี้จะได้อะไร สองสี่หกแปดเก้าสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สามบวกห้าเป็นแปด เก้าสิบเป็นแปดนะฮะอ่ะ สูตรที่สองนะฮะแปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม แปด สิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้านะฮะเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสาม อ่ะ วันนี้ได้สามกับแปด นะครับชุดสองตัวล่างหางเดียวสามแปดแปดสามนะฝากสมาชิกพิจารณากันด้วยนะครับถ้า ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะฮะถ้า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะฮะ โค้งสุดท้ายเจอกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ